3,000นะจ๊ะป๊อปทู
ตาพี่น้องเมื่อนั่นแหละ
แต่งดี
การแต่งตัว สมไว้ที่พี่น้องสมไว้สั่นพอดี พระเทีย ไอ้ พระเทียเพื่อนเนี่ยก่อนผีเสื้อน้อย
พ่อเจ้าของเลย
พระเทียผีเสื้อน้อยสีบินออกมาเนาะมันก็ต้องปิดไปอย่างสี่ คือพ่อตั้งเม็ดเนาะขับรถไหมตำแกนั้นแกนี่ไหม ทำมาเป็นพูดจังสี่เนาะ อันนี้คือแบบพอแต่งเข้าไปแล้วคนละคนเลย หันหลังนี่ คุณหันข้างหลังอยากเห็นข้างหน้า หันหน้ามาโอ้อยากหงายหลัง หยอกหยอกหยอก สุดไม่จากใครก็ลูก
ชุดใหม่จากแม่ฮักออสเตรียค่ะ เกิดจากพี่เบลค่ะพี่เบลบอกว่าให้เช่า500
เกิด
เอา
อย่าลืมได้
เบล คือมาจากบาทขายตัวไอ้ซะ เอาตีนนู้นใส่ได้ยุตินี่
ใส่ได้ค่ะ
มารัดขาได้อยู่เหรอ
ใช่ค่ะ
ขา
ดูถูกรู้แถม
ดูถูกแค่ไหนเขาดูโอ้ดูถูกแมนแมนแมน ดูตรงๆถูกๆเลย ไอ้ซื้อตัว500ได้ปะ
ไอ้กันเลยป๊อปทูนะ
ฮะ
ป๊อปทู
ไอ้ป๊อปจัก
ป๊อปทูคือร้านที่ตัดรองเท้าแดนเซอร์รองเท้านักร้อง
3,000นะจ๊ะนี่นะ
รองเท้าแบบที่แม่ปานใส่ขึ้นฉากเห็นไหมที่มันเป็นส้นหนา
ถ้างั้นก็ตัดชุดสีเทาหมดฤดูกาลจะตัดให้ เดี๋ยวเอาให้
แต่ว่าต้องเช่าพี่เบลนะ
เดี๋ยวมาให้เดี๋ยวร้อย
เท่าไหร่นะ
เอาตีนน้อยๆตีนน้อยๆหรือเสียวยังแรกแม่เบลพี่น้ำใจเนี่ยแม่เบล
โอเคโอเค
สวยสวย นี่ อ้วนพี่น้อง
เอา
เคลียร์กันรถเอา
ก่อนสิเคลียร์ทักทายพี่น้อง FC ของเสียงอีหกเพิ่นก่อนแน่
ครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาว ไลฟ์สดในตอนนี้นะครับ ผมพี่น้องแฟนคลับเป็นเพลงของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับ แม่นจักรพันธ์หมอลำคนใจแฟนๆมาหอดจอดถึงแล้วเด้อครับผมพร้อมกับ ยายดอนครับ และก็น้องเจมส์จิรากรหมอลำคนใจแฟนครับเมื่อนี้พร้อมสิ มาสร้างความอาละวาดให้กับ
ข้างหยังสางหยังเกาะ
อาละวาด
โอ้ย ความเฮห้าปาร์ตี้ไปยังสันในเปียง
ห้าปาร์ตี้มวนซืนโฮเซลกับไลฟ์สดในครั้งนี้ครับ129 บาทพี่น้องครับเขาคุมนึก มันไปซูมมันติ๊กต็อกไป
ไว้
แล้วอยากหัว
เฮ็ดดีๆเด้ออาจารย์โฟกออลีแฟนแล้วสิเด้งขึ้นเด้
อันย่าไปซุ่มใกล้ไหนค่ะคนติดตาม200กว่าคนหนึ่งค่ะ มันหน่อยอยากอายเพื่อนค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชม5 คนนะครับ
ยายดอน
ไม่อย่างดอกยานูเราคือเบาความจริงครับแค่
เดี๋ยวเห็นเนาะ
เออ
ว่า
คนเบิ่งเฮาหน่อย มือนี้โอกาสดีของเฮา
แบบใด
บอดนกพงศกรบอด
ครับ
บ่ดียังไดว่างแพนไว้เลยที่ล่ะ
วางแผนว่าจังใดแม่
ทั้งภูมิทั้งพี่บ่ให้เบิกสิมาขอเบิกทั้งกูแก้วพี่แล้ว
มาพร้อมกันเลยเฮาครู
มาพร้อมกันติ
มาข่อยเคยอยู่ดอนอยู่ข่อยมาพี่ละ
แมนบ่ล่ะ
เรื่องทางอยู่
ก่อนอื่นสวัสดีพี่น้องทักทายพี่น้องนะคะ FC หมอลำแฟนคลับของพี่น้องทีมงานเสียงวิหกนะคะของหน้านกพงศกรนะคะและก็ทักทายพี่น้องสุขูสุขคนที่อยู่ตรงนี้ละหน้าจอน้ำเอาไม่หยังบัดนี้มีหอยคนใบบ่
เอาภาษาเฮาต้อง
แปลภาษา
เออเฮาต้องแปลภาษาพร้อม
เมื่อนี้เป็นเกียรติหลายพี่น้องค่ะ ได้มารวมไร้สุดนะคะพี่น้องใน EP นี่ซีซั่นนี้นะคะหน้าวิหกเธียเตอร์เนาะเสียงวิหกเธียเตอร์เว้าซอยใหญ่
เจียงคอ
แต่กูขับรถกลับอุดรซ้ำ
เจ้าว่าเอี้ยทอ
เว้าอ่อนๆเว้าอ่อนๆตอนนี้
สิเอาล่ะมาอ่อนซะมึงมาอ่อนเพื่อนแน่
สามคนกับว่าเป็นผู้หนึ่งกูละเงิน
เปลี่ยนให้แม่แน่
สวัสดีครับ
โอ้ยอย่าขับเถอะ
เอาไปยัง
สุดมึงตีขับนี่
เอาสุดข่อยมันก็เป็นภาษาอยู่ข่อยยังใส่ส่วนสูงมาซื้อ
เป็นหยังคือไซ
ข่อยอยากงาม
นั่งอาว่าไปนั่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะเมื่อนี้ลูกหลานหมอลำขวัญใจแฟนๆแม่นจักรพันธ์มาฝากสื่อฝากเสียงน้ำพี่น้องทางเสียงวิหก ฝากเป็นกำลังแรงใจไปติดตามเพจมุ้งข่อยนะแม่เด้อจะเครื่องหนึ่งในยุนี่ขอบคุณหลายๆค่ะ
เอา
เอาไว้ว่านาจะบอกกันนะให้ตะผู้อื่นเบาอะไร
หัวหน้าบอลวะ
ครับ
ครับ FC หมอลำเสียงวิหกทุกคนครับ พี่น้องครับ ดีใจหลายหลายอย่างยิ่งที่สุดหัวหน้านกพงศกรบอกว่าอ้ายมาเป็นดาราให้ข่อยแน่ประสันวาน่ะดาราอย่างละที่ไทยซีรีส์ประสันวาน่ะอุ้ยข่อยก็ดีใจคักแล้วเนาะเจ้าดีใจน้ำข่อยบ่พอ
ข่อยดีใจน้ำเจ้าอยู่แต่ว่าข่อยเสีย
ไอ้เดี๋ยวนี้
เอออยู่น้ำเจ้าเอ้ยขอเรื่อง ไปมาน้ำเจ้า เจ้ามันหน้าตาดีล่อเราเอาการอยู่แล้ว
มาถ่ายซีรีส์ตั้งแต่มือว่านครับพี่น้องครับ
ครับ
มาถ่ายซีรีส์หัวหน้านกพงศกรบอกว่าอายมาเป็นเกียรติแขกรับเชิญ ให้มาเป็นพระเอกให้แน่ประสันวานะฝากพี่น้องเด้อครับกลุ่มปิดเฮ้านะครับ เขากลุ่มนะครับมื้อนี้อาจจะบ่ท่านในเบิ้งบบุเนาะ
หยังเบ้าเรียงหยังนี่
เว้าเรื่องซีรีส์ก่อน
โอ้ยสิริหัวตาไทยมือดีกับสิเบิ้งมือดี
นี่ว่าสิเบิ้งไอเป็นพระเอก
เออ ได้เบิ้งแท้แน่นอนพี่น้องครับ
ครับผม
เกินคุมละแม่นจักรพันธ์มาออกน้ำมาสองมือนะครับ ออกเสี้ยนเดียว
เอาวางสั่น
อันนี้
มาเป็นตาคุ้มค่าน้ำมันรถตู้แล้ว
200 300โลมาปิดตัว
อ้าวมาถึงหัวขาขวนเนี่ยทีนี้กระได
บ่แม่นหยังดอก
สิบอกว่า
สิ้นเดียวกับบ่ได้ว่าดอกหัวหน้ายางผ่านกล้องซื่อๆนี่แม่ข่อยจอบมันแม่
4 โมงแรง เอ้าไอ้เข้าใจว่า พร้อมตอนช่วงแรงๆเนาะอ่านกับมาแต่10 โมงพู้นแล้ว
อันนี้ขอแก้ตัวหัวหน้าฉันในเด้อค่ะบอส
โอ้
เบ้าไปดอนเบ้าไป
ค่ะ
ครับ
เย่เบ้าไป
นัด4 โมงเช้าแล้วตื่นบ่าย 2ค่ะ
โอ้ยเนาะ
เป็นหยังคอยคือตื่นสวย
ฮะ
คอยคือตื่นสวยบอกพี่น้องฟังเนี่ย
ไปยังคือตื่นสวย
ครับ
อ่ำอยู่
อ่ำไปว่าอย่าง
จังซี่แล้วขันซับสังไสยภูมิหมอบ่ฮู้จักเด้
ไอ้บอ
ขันบ้านเฮาก็ต่อ
โอ้สองเซียนมือเอื้อนน้องเจ้า
ถามลูกน้อง เดี๋ยว มา ถามแอดมินเพื่อนมาอยู่ต่อบ่ว่าอันพี่น้องไม่ได้ออกตัวดอกมื้อนี้ทำเพื่องานยอมรับว่าทำเพื่อบงคอยขี่รถ3 มือประมาณ 1,500 กิโลแต่ไปกลับพี่น้องขา
อยู่ดอน3 มือแล้วยังสิให้อยู่ต่ออีกมืออื่นอีกอยู่ไว้ล่ะ
มือที่ซี่ก็ได้บ่ได้ว่าดอก
บอกพี่น้องฟังในน้ำมันผู้ใดเติม
น้ำมันกับลูกน้องเติมค่ะพี่น้องขา
ดอน
ไม่อยากโอ้ย
อยู่วงไหนเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเอื้อนให้เกียรติพ่อเนี่ยยาดอนจะซื้อกุโตปนี้
พอจังไหนใส่วิกว่าสัน
โอ้
เฮ้ย
ให้เกียรติแม่เนี่ยให้เกียรติยายเนี่ย
ให้คอยบอกความลับให้พี่น้องฟังบ่
เอาสิความลับใครจะเยอะกว่ากันจ๊ะ
พี่ เจ้าก็มีแต่แนวดีเนาะเจ้ามีแต่แนวดีๆเนาะแม่
อยู่ให้มันเปลี่ยนแม่อยู่ให้มันเป็น
ดีที่สุด
แสดงว่าซัวพ่อๆกันได้นี่ เพราะว่าเพิ่นมีความลับของซึ่งกันและกัน
ว่าปันได
เอาพี่น้องครับตามเขามาในกลุ่มปิดเดอร์นะครับตอนนี้นะครับทีมงานเสียงวิหกนะครับพร้อมที่จะทำการแสดงแล้วนะครับพอกันในกลุ่มปิดครับพี่น้องอย่าลืมกดลิงก์ด้านล่างนะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องนะครับบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงความหักความแพงจากแฟนๆที่มอบให้หมอลำเสียงวิหกเธียเตอร์วัดโนนสว่างสามัคคีนะครับฮะ
เดี๋ยว มันจันทร์
ไปยัง
ไปขอเพิ่นอยู่เพิ่นสิให้บ่อยากไปเปิดอยู่ในกูแก้วไหม
โอ้ยเดี๋ยวไปขอเบิ้งขอกันไปขอเอานี่บอกถึงตอนนี้ก็ประกาศไปแล้ว
เออ
ตอนนี้วัดโนนสว่างมืออื่นมืออาจจะเป็นวัดสว่างโน่นก็ได้ <laughs> เดี๋ยวให้บอสนู
มันมีหลายวัดเนี่ย
อยากไป
ให้บอสนูแล้วไปเคลียร์กับผัวแล้วก่อน
ผัวใส่อีกละ
เอาตำรวจอยู่สถานพวกแถว
ล่าสุดมาผัวพระเป็นผัวละบัดนี้
บอแม่
ไปเปิดอยู่ในกูแก้วเพราะว่าหมอลำอลังการโชว์อยากให้เป็นหมอลำกูแก้ว
ครับ ครับผม
นั่นแหละแต่ว่าหมอลำเสียงหกเปิดอยู่หม่องเก่า
แม่น
อยู่ไส
โรงเรียนมั่นคอดอนแคนนะครับผมวันที่3 ตุลาคมนะครับเอาพี่น้องตามเขากุ้มมานะครับสิลองอีกปะ
บาเร็วลองให้หนัง
พี่ ลองเยอะปะ
เต้ากูเหย้าแดดเป็นกูกับใหญ่พอแห้งหรอเนาะ
บ่ดอกให้พี่น้องเขากลุ่มก้อนยังสิลองให้ฟังพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงที่เบิ้งไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ครับ129 บาทนะครับซอยในเด้อนะครับพี่น้องซอยกันผู้ละบัตรผู้ละใบหรือว่าเหมาให้ก็ได้อันแม่นจักรพันธ์อยู่ย้อนหยังมาตีไอ้เจ้าหามเมื่อเด้อเพราะว่าคอยไปซอยเจ้า
เนาะ
เป้าหมายแม่นจักรพันธ์อยู่ที่600 คนนะครับตอนนี้
นั่น
นะครับผม
อุ้ยหัวหน้าคะ
ครับ
บอสคะ
ครับ
อย่าว่า600แต่60กับบืนไส้จนเขียวใหญ่พูดแล้วค่ะ
โอ้ยน้อง
ฝากน้ำแน่ฝากขออนุญาตหัวหน้านกเด้อครับหมอลำขวัญใจแฟนเปิดฤดูกาลวันที่ 11 ตุลาเด้อพี่น้องวันที่ 11 ตุลานะครับเปิดฤดูกาลหมอลำขวัญใจแฟนๆอยู่ที่บันโศกคอนสวรรค์ชัยภูมิฝาก FC ของเสียงมีหกน้ำเด้อลาเด้อเมื่อนั้นดิวหัวหน้านกไปอยู่แต่ว่ารู้สึกว่าสิล่ำอยู่ใส่ก็เพชรบูรณ์
นครสวรรค์
นครสวรรค์บ่พระสแมนตีดอน
จังไหนจังบอกค่อยไปล่างานว่องเพิ่นว่าขึ้นของเจ้าของ
มันบ่ดีตีดอน
อยากเว้าจังสี่เว้าจังที่ถูกต้อง
เว้าเบิ้ง
ล่ะเอ้ยมือเจ้าเปิดจังไหนกะเสื้อได้เมื่อคืนแน่ว่าจังเสีย
ให้ข่อยเมื่อคืน
เออ
มันแมนอยู่บ่พอ
โอ้ยแมนบ่แมนกับมาโลดว่าตายเพื่อนในคืน
ให้ไอ้มาคืนน้ำเด้อลาเด้อสัน
ครับผม <laughs> ลาบ่ได้ดอกอยู่วงเจ้าของได้คาโตไปขึ้นวงเจ้าข่อยบ่เคยได้จักเทีย
เดี๋ยวอันขออนุญาตเด้อค่ะ
ครับครับ
อันเรื่องว่าหันเซ็นเซอร์